สวัสดีครับ 3 นาทีแห่งความหายนะ EP ที่เท่าไหร่แล้ว 9 แล้วมั้ง EP ที่ 9 นะครับ มีเด็กๆถามมาว่า 3 นาทีแห่งความหายนะคืออะไร มันคืออะไรอะพี่ เขาถามมา รายการ 3 นาทีแห่งความหายนะ มันก็คือการ พูดเรื่อง พูดความจริง พูดแนวทางที่มันเป็นไปได้ ในชีวิตจริงประจำวันนะ ในสังคมของเรา คือการพูดความเป็นไปได้ พูดเรื่องจริงที่มันควรจะเป็นไปได้ ไม่ใช่ว่า เราดูโซเชียลเยอะ เรา เห็นช่องนั้นช่องนี้เขาทำคอนเทนต์ออกมาทำมันเป็นการแสดงนะ แต่ในชีวิตจริงอ่ะเรามาปฏิบัติในวัยที่เด็กๆยังปฏิบัติไม่ได้ ต้องเข้าใจ ก็พูด ไปพูดแนวทางไปในความเป็นไปได้ ในความยาว3นาที ก็เลยชื่อว่า3นาทีแห่งความหายนะ เอาวันนี้อย่างเช่นจะพูดเรื่อง น้ำตาล <laughs> น้ำตาล มีคนขาดน้ำตาลบ้างไหมครับ เวลาทำงานเหนื่อยๆหรือว่า พูดถึงต้มเนื้อ นักต้มทั้งหลาย ใบก็มีส่วน น้ำตาลก็มีส่วน ยิ่งกินเข้าไปเนี่ยโอ้โห ถ้าติดมาเนี่ยสั่นเลยนะ ไอ้ที่ต้มกันหวานๆนะ <laughs> ตกเย็นมาถึงเวลามาขาดมาเนี่ยแม่งร่างกายต้องการน้ำตาลละ ทั้งคอทั้งปากเนี่ยมือสั่นเนี่ยกรามเนี่ยกัดกรามรอแล้วนั่นคือขาดน้ำตาลฮะ ร่างกายขาดน้ำตาลเขาเรียกขาดน้ำตาลสักพักมึงจะเป็นเบาหวานแล้วกินหวานๆนะ เบาหวานไม่ใช่ว่ากินหวานน้อยนะคือเรากินหวานมากๆแล้วพอเราไปขาดน้ำตาลน่ะ มันก็เลยกลายเป็นเบาหวาน นั่นแหละ สิ่งที่มึง <laughs> ขาดนะ มึงเติมน้ำตาลเยอะ งั้นพยายามลดกินน้ำตาลกันนะทุกคน กินอะไรก็ช่างกินเยอะมันก็ไม่ดีกินน้อยมันก็ไม่ดีกินให้มันพอดีพอดี อย่างเช่น ขวดเนี้ย กินหมดขวดก็เยอะแล้วเนี่ย กี่แคลอรี่15 กรัมอะน้ำตาลขวดเนี้ยเนี่ย หรือไม่ก็กินสปอนเซอร์ ง่ายๆจบ นะครบ3นาทีแล้ว ก็ได้ใจความไปภายใน3นาที แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ